Miss Universe Thailand ถือกระเป๋า Chaksarn ปังแล้วน้องสวยมากเกือบถึงเดือนละล้านต่อเดือนครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำให้ได้คือจะต้องเปลี่ยน perception ของลูกค้าให้ได้ ตอนแรกที่ตั้มเริ่มทำตั้มอยู่ที่ออสเตรเลียครับที่ไปเรียนต่อเนี่ยค่าเรียนก็ค่อนข้างแพงก็เลยเอางาน OTOP ไปขายออนไลน์พอเจอปัญหาว่าคุณภาพเราควบคุมไม่ได้ดีไซน์มันยังไม่สุดและอยากมีอะไรที่มันมีของเราที่เดียวมันก็เลยเริ่มเป็นไอเดียที่เราเริ่มมีนะตอนนั้นอยากมีแบรนด์ที่ทำมาจากวัสดุจากเมืองไทยนี่แหละพอมาเจอเสื่อกกเนี่ยตั้มจับเลยวัสดุที่มันอยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยที่เราคุ้นชินเราชอบอยู่แล้วแล้วก็เห็นว่ามันยังไม่มีใครทำครับมันยังมีช่องว่างอยู่ที่เราสามารถจะมาพัฒนาแล้วก็ต่อยอดให้มันเป็นสินค้าในรูปแบบที่เรามีไอเดียอยู่แล้วได้เนี่ยต้องมองว่ามันเป็นความท้าทายที่จะทำยังไงให้ เสื่อตัวเนี้ยมันกลายไปเป็นสิ่งอื่นที่มันมีมูลค่ามากกว่า200 บาท300 บาท ที่เกือบท้อก็คือว่าเรามีไอเดียแต่เราไม่รู้โน้ตฮาวติดต่อโรงงานไปประมาณ10โรงงานได้มั้งครับก็โดนปฏิเสธทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าหนึ่งเราโนเนมก็เลยต้องไปเรียนคอร์สการทำกระเป๋าการที่เอาวัสดุท้องถิ่นมาทำในงานแฟชั่นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำให้ได้คือจะต้องเปลี่ยน perception ของลูกค้าให้ได้ว่าอีตัววัสดุไทยเนี่ยมันไม่ได้เชยเสมอไป
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop.
เราจะทำยังไงให้มันยังคงความเป็นงานหัตถกรรมไทยอยู่แต่ทำยังไงก็ได้ให้มันมีความโมเดิร์นเข้ามาแล้วก็ทำให้คนเชื่อให้ได้ว่ากระเป๋าใบนี้มันสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันของคนหลายๆวัยถือว่าเป็นความยากในการสร้างแบรนด์ในช่วงแรกๆนะครับมีคำหนึ่งที่ณตอนนี้ก็ยังได้ยินอยู่คือจะขายได้เหรอ เป็นแค่เสื่อกกตั้งราคาไว้ที่ 9,900 บาทพอมันขายได้ก็รู้สึกว่าโอเคเราภูมิใจ ถ้าเป็นตัวกระเป๋าเริ่มต้นที่ 3,950 บาทแพงที่สุดที่เคยทำมาอยู่ที่ 17,900 กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นคนไทยวัยทำงานนะครับแล้วก็คนที่ชอบงานแฮนด์เมดมีกำลังการซื้อค่อนข้างสูงครับผมก่อนหน้านี้ก็จะมีหน้าร้านพอมาถึงช่วงโควิดที่เข้ามาเราก็เลยต้องหาวิธีเอาตัวรอดผ่านช่องทางออนไลน์อย่างเดียวแบบครบวงจรตัวตั้มเองเป็นนางแบบของแบรนด์เองมีการจัดแฟชั่นถ่ายแบบเพื่อที่จะดึงลูกค้าให้ยังอยู่กับแบรนด์ Chaksarn ครับผมจากเสื่อกกผืนละ100 200เนี่ยกลายมาเป็นกระเป๋าราคาเกือบ 10,000 นี่ก็ถือว่าภูมิใจมากครับช่วงล็อกดาวน์ครับยอดขายก็ตกลงมาเป็นศูนย์ เรามาเริ่มต้นใหม่อีกทีหนึ่งขายก็กลับมาเกือบถึงเดือนละล้านต่อเดือนครับ อ๋ออันนี้คือแบบฝันที่เป็นจริงมากคือแบบปลื้มปริ่มมากมีความสุขมากกับการที่ได้เห็นแบบ Miss Universe Thailand ถือกระเป๋า Chaksarn TPN หรือเขาติดต่อมาเห็นกระเป๋าน่าสนใจก็เลยอาจจะขอเป็นเซตในการพิจารณาเพื่อที่จะใช้เป็นaccessory ของน้องอแมนด้าน้องอแมนด้าในชุดเข้าห้องดำเก๋สวยปังแล้วน้องสวยมากถือว่าทำแบรนด์มาแล้วมาถึงจุดที่เรามีความสุขมากๆจุดหนึ่ง ตั้งเป้าว่าอยากให้แบรนด์ Chaksarn เป็นแบรนด์ global ครับ จะทำอะไรก็ตามแต่ก็คือขอให้มีความแตกต่างมันจะมีช่องทางของมันไปมากกว่าแล้วก็จะเป็นผู้นำสองก็คือว่าทำอะไรก็ตามขอให้มีนวัตกรรมเพราะว่าทุกวันนี้นวัตกรรมคือสิ่งที่ขับเคลื่อนธุรกิจต่างๆให้เดินดำเนินไปได้อันที่สามคือมีความทุ่มเทขอให้เรารักแล้วก็ทุ่มเทกับมันผลออกมามันจะดีเองครับผม